อ้าว อะไรครับเนี่ย <laughs> โอเคครับทุกคนครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับผมและในวันนี้นะครับเราก็ มาตามคำขอนะครับที่บอกเลยว่าทุกคลิปอะ <laughs> ต้องมีคอมเมนต์นะครับว่าพี่เมื่อไหร่จะมาเซิร์ฟมอร์แกนนะครับเมื่อไหร่จะแบบกลับมาเล่นเซิร์ฟมอร์แกนนะครับซึ่งผมจำได้นะผมเนี่ย ไม่ได้เล่นเซิร์ฟมอร์แกนไปโอ้โหกี่ปีวะเนี่ยตั้งแต่ยังไม่เป็น mod อะถ้าจำไม่ผิดนี่ประมาณ2ปีได้เลยนะประมาณ2ปีกว่าๆได้เลยนะครับก็เป็นอะไรที่น่าคิดถึงเหมือนกันนะเพราะว่านานแล้วที่แบบไม่ได้เข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็ตื่นตาตื่นใจครับไม่ได้เล่นนานจริงๆนะครับโอเคว่าแต่ระบบมีอะไรมั่งนะวันนี้ถ้าผมอธิบายตรงไหนผิดต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะผมไม่ได้เล่นมานานจริงๆนะครับอุ้ยมีคนมี skin mod ด้วยหัวฟ้าเลยเชียว อยากได้มั่งจัง สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาสติกเกอร์ไลน์น่ารักน่ารักนะครับเอาไว้คุยกับแฟนหรือว่าแชทกับเพื่อนนะครับอันนี้ก็ผมจะแนะนำสติกเกอร์ไลน์ Fzx Gamer นะครับซึ่งเจ้าตัวสติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับสามารถนำไปส่งแชทคุยกันได้เลยซึ่งราคาเนี่ยถูกมากๆนะครับจะอยู่ที่ราวประมาณ35 บาทหรือว่า50 เหรียญก็ในราคานี้นะครับท่านผู้ชมจะได้รับสติกเกอร์ไปทั้งหมด24 ตัวเลยนะครับยังไงผมก็ฝากอุดหนุนด้วยละกันนะครับทุกคนอันนี้เป็นผลงานของแฟนผมเองยังไงฝากอุดหนุนด้วยเด้อนะครับตอนนี้โอ้โหกดปุ่ม H มาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะตอนนี้ผมเล่นใน PC เป็นตัว mod นะครับทุกคนผมไม่มั่นใจว่าในตัวผมมีอะไรมั่งนะเหมือนจะไม่มีอะไรเลยทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมานานมากนะครับเซิร์ฟเวอร์อัปเดตไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้status ขวาบนนะครับเหมือนว่าเราจะหิวนะ ดูซิว่าผมได้เก็บอาหารไว้บ้างไหมอุ้ยเยอะแยะ <laughs> กินโค้กก่อนเลย คนอะไรกินโค้กก่อนกินข้าวกินข้าวก่อน กินไปเป็นคนกินจุนะครับเนี่ยกินไปหลายกล่องแล้วยังไม่เต็มเลยหลอดและเลือดเราก็เหลือครึ่งหลอดนะครับตอนนี้ก็คงจะต้องไปโรงพยาบาลเพื่อไปเติมเลือดก่อนถ้าผมจำไม่ผิดนะเซิร์ฟเวอร์นี้มันต้องไปโรงพยาบาลเพื่อไปนอนเตียงอะไรอย่างงี้ไหมเดี๋ยวนะมันต้อง GPS ใช่ไหมทุกคนแล้วก็สถานที่ต่างๆโรงพยาบาลนะเอาที่ใกล้ๆเลยแล้วกันนะอันนี้นะครับพยาบาล LV ไปเลยครับทุกคน โอ้เปิด map มาดูนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะหน้าตานะครับมีกำกับหมดเลยนะว่าสถานที่ไหนเป็นอะไรนะครับทุกคนนี่คือโรงพยาบาลที่เราจะต้องไปนะครับ ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็ผมมีรถอยู่มั้งในตัวกดปุ่ม H แล้วก็รถส่วนตัวอันนี้แล้วกันนะ JSK เอาเรื่องว่ะทุกคนแสดงว่าผมมี VIP หรือเปล่าการที่เสกรถแบบนี้ได้คือมี VIP ใช่ไหม จำไม่ได้เหมือนกันนะโอ้โหเสียงดุมากเลยฮะ อุ้ยมันมีนี่ด้วยทุกคนที่หน้าจอเห็นปะสีเหลืองๆอะนะครับ มันจะมีบอกตรงหน้าจอเลยว่าพยาบาลไปทางไหนนะ อะไร เฮ้ยหนุ่ม โอ้นายนี่ขับรถไม่ดูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เจ๊ดูรถเขาสิทำไมรถเขาเท่อย่างวะ เราเข้าได้ไหมเนี่ย โอเค ชนแล้วหนึ่ง คนเยอะเหลือเกิน โอเคจอดตรงนี้แหละ นะครับแล้วก็ไปเลย ไป let's go เข้าโรงพยาบาลมาเลยครับทุกคน นี่อะไรเนี่ย อ๋อนี่กล่องพยาบาลใช่ไหมกล่องปฐมพยาบาลแต่ว่าถ้าเรามาทางนี้เนี่ยก็จะมีเตียงนอนนะครับ กดปุ่ม N นอนได้เลยนะฮะโอเค โอ้อันนี้ก็เป็นช่องแชทของเขานะก็จะ ล้ำแบบนี้เลยนะครับมีสติ๊กเกอร์ด้วยไหนลองเป็น อะไรดีวะกดเยี่ยมไปเลย เยี่ยมไป นี่ อ่ะเฮ้ยในแชทมันส่งทวิตเตอร์อะไรวะน่ะ <laughs> โอเคเลือดเต็มแล้วนะครับทุกคน อย่างน้อยๆผมว่าซื้อกล่องปฐมพยาบาลมานิดหน่อยแล้วกันนะฮะ <sighs> ทุกคนหลังจากที่ผมไม่รู้จะไปไหนดีนะฮะ <laughs> ไปเติมเลือดมาปุ๊บก็ไม่รู้จะไปไหนดีเดี๋ยวนี้ผมมาที่คาเฟ่นะฮะ
ไปโรงพยาบาลได้ไหม
เจอหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าอะไรเนี่ยไปโรงพยาบาลไปทำอะไรเหรอ
จะไปหาหมอเนี่ยเลือดไม่เต็มอ่ะพี่
เราก็ขี่รถไปเลยเนี่ยรถเราเนี่ย อ๋อรถมันช้าไปใช่ไหมเดี๋ยวพี่ให้รถคันหนึ่ง คันนี้ได้ไหม
อุ้ยได้พี่ได้
ไปขับไปเลย นายลองขับดูขับได้ไหมอ่ะ มันบอกว่าไง
มันล็อกพี่ล็อก
เอ้า ไอ้หนุ่ม แล้วมึงตายท่าอะไรเนี่ย <laughs> เอ็งเป็นไรอ่ะ โอ้ตายแล้ว พี่ทำยังไงได้มั่งวะเนี่ยเอ็งเรียกหมอมาเลยน้อง <laughs> จะอุ้มไปก็อุ้มไม่เป็น โอเคเราก็มาที่คาเฟ่มันซื้ออะไรได้มั่งเนี่ย กด N ว้าวมีเบอร์เกอร์กับพิซซ่านะครับโอเคกินเบอร์เกอร์แล้วกันกินทีเดียวอาหารเต็มเลยข้างในมีอะไรมั่งมีที่นั่งเล่นนะครับ โอ้แต่งแบบมาสวยมากอันนี้อะไรห้องน้ำเหรอไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกันในนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะครับ โอเคสงสารไอ้หนุ่มนั้นไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ <laughs> โอเคทุกคน ก็มาคาเฟ่แต่ว่าเสียดายนะครับในร้านนี้ไม่มีน้ำ เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ผมว่าคงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วแหละนะครับอุ้ย เกือบชน เพราะว่าจากที่ดูมานะครับ ผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรดีนะว่าเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดเอาดีกว่านะครับใครที่อยากให้ผมมาไลฟ์ก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดโอ้ตลาดใช่ไหม จำได้นะครับว่าตลาดนี่คือไม่เคยแผ่วเลย นะฮะ เป็นสถานที่ที่เรียกได้ว่า <laughs> คนเยอะนะครับเราไปดูซิว่าเป็นยังไงนะครับเมื่อก่อนกับตอนนี้ยังเหมือนกันไหม
พี่
โอเคนะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะสำหรับตลาดคนมันเยอะนะครับ เขาเข้ามาขายของบ้างเขามาแบบยืนคุยยืนซื้อขายของกันอะไรอย่างงี้นะโอเคเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนโอเคนะทุกคนผมคิดว่าคลิปนี้คงจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้ผมมาไลฟ์สดดีกว่านะ มาเล่นกับคนดูอะไรอย่างนี้นะครับ เอาว่าถ้าใครชอบฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครอ่ะใครอ่ะเอ้ย
เฮ้ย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 
เอ้ยมีลงได้ไงวะเอ้ย
เฮ้ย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 ใครอะใครอะ
ไอ้นี่มีนานแล้วน้องไอ้คนนี้มันเป็นคนที่สุ่มได้
เอ้ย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 
อเล็กซานเชสไง
เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย
ฮัลโหลผมขอตั้งกับเดียอเล็กซานเชสอะ 50ได้ปะ
เฮ้ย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 อะไรครับเนี่ย
เอ้ย
อะไรครับเนี่ย
เอ้ยเอ้ยใครอ่ะ
อะไรผมไม่รู้จักคุณคุณคือใคร
เอ้ยเอ้ยใครอ่ะ